ส่วนทางด้านกิต แน่ครับพร้อมด้วยราชครูได้ยินเสียงอึกกระทึกคึกโครม
เฮ้ย
เอาครับ
เราจะครู คนมาทะเลาะกันเสียงมาจากทางไหนวะทางนู้นเปล่า ทางไหนทางนู้น
ชักได้ยินไม่เหมือนกัน
มึงไม่ได้ยินแค่เขาทะเลาะอยู่ข้างหลังมึงยังไงกูเนี่ยเฮ้ยทางนู้นเฮ้ย
ไอ้คู่นี้เลย
กูเป็นเจ้านะ ลืมกูเนี่ย
ลืมตัวครับ อ้าวเฮ้ นี่ครับ เอาแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับ
โอ้
มั่วกันไปหมดนะครับตอนนี้
เฮ้โอ้เฮ้
เฮ้ยโอ้
โอ้เฮ้
ย เฮ้ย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 โอ้
เห็นแม่ตบมันสิพี่ค่ะ
เฮ้ย ราชบุตรกฤษดาไม่รู้จะห้ามใครถูกเลยครับ
เฮ้ยหยุด หยุดเลย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้เราฟังที
ใช่ไหมคะ เสด็จพี่ไหมคะลูกชายของแม่นางพญาหมายจะฆ่าลูกชายของผมฉันสิงห์อนุวัฒน์ไหมคะ
ใช่พี่อเดชพ่อ
ไม่เป็นความจริงเพคะให้พี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อน
พูดจาแบบนี้อยากมีเรื่องเหรอให้อีแก
พอได้ยิงออก เสด็จแม่
เอาอีกแล้วครับโอ้โห เรื่องมาจากถนนเฮ้ยเฮ้ย มัวไปหมดแล้วโอ้เฮ้ย
เห็นแม่
เฮ้ย
สู้เขาสิเฮ้ยหยุด
อ้าวเฮ้ยไอ้คนนั้นยังไม่หยุดอีกเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้
หยุดเลย ตอนหน้าเรายังกล้าทะเลาะกันอีก
กูจบยากไอ้บ้าน กูจบยาก
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครรู้เรื่องเล่าให้เราฟังที
เสด็จพี่ไหมคะลูกชายของแม่นางพญามันหมายจะฆ่าลูกชายของผมฉันสิงห์อนุวัฒน์ไหมคะ
จริงไหมอะคะ
โกหก
ความจริง
พี่นางก็จะฆ่าลูกของฉันก่อนไหมคะลูกของฉันไม่ผิด
มันใช่พูดความจริงนะไหมคะ
ผมฉันก็พูดความจริงไหมคะ
โอ๊ยมาไปเก่งแล้วไงฮะอีเหี่ยว
โอ้อยากโดนตบเหรอฮะอีจิ๋มเหนียว
เสด็จแม่ มันว่าเราเหนียว
โอ้
เสด็จแม่อย่าไปยอมมัน
เฮ้ยราชครูไงเลยเฮ้ยเฮ้ยราชครูไอ้ไม่เกี่ยวเขาโตแล้ว
เก่งนะใช่ไหม
นี่
เฮ้ยหยุด
การวิ่งหนีสู้ครูไม่ได้ครับเพราะเขาเลี้ยงสุนัข เขาจะคล่องตัวหน่อย
หยุดเลย อ้าวแล้วจะครูไปไหนเนี่ยแล้วจะครู
นี่ราชครูนำหน้ามาแล้วครับ เฮ้ย นี่
เฮ้ย หยุดเลย แล้วจะครู ไปตัดผมร้านไหนมาเนี่ย นี่ขนาดตอนหน้าเราห้ามแล้วห้ามอีกยังไม่ฟังเดี๋ยวถ้ามีอีกครั้งจะตัดหัวให้หมดเลย ใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้เราฟังที
เล่าเอง ไม่เล่าเองหรือตีกันตายห่า เอาในชาติเดี๋ยวของฉันเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังเองพระเจ้าค่ะ
มึงรู้ใช่ไหม
รู้พระเจ้าค่ะ
รู้เล่ามา
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้น
หนูจะเถิดไหมลูก
เป็นไร เป็นไร
หนู แม่เนี่ยไอ้หนูจะเล่าความใช่ไหมล่ะ
ครับ
คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่มีเรื่องจะบอก
มีเรื่องอะไร
อ้าวก็จริงๆแล้วเนี่ยแม่นี่นะเพิ่งตื่นนอนนะลูกไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆนะลูกนะ
จริงอ่ะ แล้วมันเรื่อง
มันก็ไม่รู้อะไรเลยอะสิ
ตัวนั่งอะไรวะเนี่ย
กับตัวเนี่ยกับ เอาหมอนกับที่นอนไหมล่ะ
ไงฮะ
เฮ้ย กูให้มึงเล่าไม่ให้มึงมานอนกัน
คือเรื่องมันมีอยู่งี้คือแม่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พระเจ้าค่ะ
ก็แม่อยากจะรบกวนนี่หนูเนี่ยเล่ายังไงก็ได้นะให้เลี้ยวมาให้แม่ถูกนะลูก
อ่ะ
แต่ถ้าหากว่าเล่าความจริงแล้วแม่ถูกนะเดี๋ยวแม่จะให้
สองที
200,000
200,000เลยเหรอโอ้สุดยอดเลย พอได้ชั้นเดี๋ยวมันฉันเล่าเองพระเจ้าค่ะ
มึงเล่ามา
ไอ้ชุดฟ้าไอ้อะไรเนี่ยไอ้กระสันอะไรนะ
สิงหานุวัฒน์
ไปไหน
อ๋อสิงหานุวัฒน์เนี่ยเขาเกิดเรื่องคึมอะไรไม่รู้เขาปั้มคนนี้มาเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยที่
ดาราวดี
นั่นแหละดาราวดีไล่ปั้มดาราวดีมาไล่ปั้มกันไปไล่ปั้มกันมาเนี่ยคนนี้มาช่วยชุดไอ้ที่เต้นม้าเมื่อกี้เนี่ยอะไร
ณรังสรรค์
นารังสรรค์น่ะนารังสรรค์เขามาช่วยไว้นะมาห้ามมาปรามไอ้นี่ไม่ฟังเลยไม่ฟังเลยฟังไม่ฟัง อะไร โอ้ย ถือด้วย
มึงเลี้ยวสักทีที่วะ
ยังไม่เลี้ยวนะมามอเตอร์เวย์
ฮะ รถมันติดไง
มันหาทางกลับรถยาก
นี่มึงเลี้ยวนะคุยเนี่ยพูดกับเขาเนี่ยฟ้องเนี่ยว่าให้เลี้ยวมาให้แม่เนี่ยถูกนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะให้เพิ่มอีก2
ครับ อ๋อเป็น4 ที
400,000
400,000ใช่เลยก็คือเนี่ยพอเขาช่วยกันนะเกิดการต่อสู้กันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาปุ๊บพอดีว่าคนนี้ชื่ออะไรนะ
พระแม่เจ้าสิโรชินี
พระแม่เจ้าพิโรชินีเนี่ยเขามาห้ามมาปรามมาไว้นะมาบุมาถึงเนี่ยไม่ฟังใครผิดใครถูกเลยฟ้ามีดเลยฟัน เขาเป็นต้นตีนอะไรนักหนาเนี่ย ฮะมันจะไปมาออกมาแอคอะไรนักหนา
อะไรเล่า
ฮะ
เล่าให้มันเนี่ยถูกหน่อยสิเลี้ยวมาหาแม่ถูกหน่อย
รู้แล้วว่าจะ
เลี้ยวหรือยังเล่า
ยังไม่เลี้ยวหาเกิดมาไม่เจอ
โอ้โหมึงนี่หลงทุกงาน
ยังไม่ถึง
เลี้ยวสิเลี้ยวสักทีเถอะ แม่เนี่ยไม่รู้เหงื่อหรือเลือดเนี่ยตกกับเข้ามาเนี่ย
<laughs> เหงื่อ
เล่าให้แม่ถูกนะลูกนะแล้วถ้าเกิดว่าเล่าถูกปุ๊บแม่จะให้เพิ่มอีก2
ครับ อ๋อเป็น600,000
6 ที
เห็นหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ต้องเกรงใจหรอกไอ้นี่มันไม่เยอะ
แต่ดีนะ
600,000เป็น600,000นะก็คือว่าแต่ว่าเรื่องทั้งหมดยังไม่เกี่ยวกับคนข้างล่างเลยพวกท่าน
อ้าว มันไม่เกี่ยวกับคนข้างล่างนะมันจะไปเกี่ยวกับใคร
มันเกี่ยวกับเรานั่นแหละ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
มันจะไม่ใช่ไม่ได้แล้ว
จะมาเกี่ยวกับเราได้ไงเราเพิ่งมา
มันเพิ่งมาไม่เกี่ยวนะเพราะว่าเราเป็นตัวต้นเหตุที่มีเมียสองคนเมียสองคนเนี่ยเขาก็ต้องแข่งแย่งชิงดีกันอยู่แล้วนะกลัวผัวไม่รักถูกป่ะ
ก็รู้แล้วแต่ในเรื่องเนี่ยกูต้องมีสองเมีย
เอากูก็ไม่ได้พูดถึงในเรื่องนี้ มันเที่ยวเน้นเที่ยวเน้นฟันหน่อยพูด
มึงพูดอะไรเนี่ย
ไม่มีในเรื่องสักนิดเลยเมีย
นอกเรื่องกูก็ไม่มี
ให้พูดความจริงพระทีสนาสาธุเอ้ย
ก็กูไม่มีไง
โอ้ยโกหกไปก็ตายเปล่า สาบานให้จุดธูปไปเนี่ยเอาไหม
เออสาบานก็ได้ไปไปไปมึงไปตรงนู้น
มีแค่สองคนพอ
เออไป พอจะรู้แล้ว ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะใคร สิโรชินี เธอเป็นคนผิดใช่ไหม ฉันถามว่าเธอเป็นคนผิดใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้โห ตบไม่ยั้งมือเลยครับ
นัทยา เธอเป็นคนผิดเหมือนกันนะรู้หรือเปล่าเนี่ยที่หลังเนี่ยทำกันนะ
ขอค้านท่านประธาน ไม่ค้านไม่ได้นะครับผมเห็นความไม่เป็นธรรม
อะไรของมึงมึงจะค้านอะไรบอกมาดิ
ก็นี่เขาถึงได้ตบได้ตีกันนี่ไง
แล้วทำไมล่ะก็คนนี้มันทำผิดมากกว่า
ไม่มีใครหรอกลงโทษต้องลงโทษมันเท่ากันแล้วคนโน้นตบก็จะเป็นถ้าตายไอ้โหคนนี้ทำเป็นนวดแผนโบราณเชียว
ก็นี่มันผิด
ไม่ผิดแล้วมันผิดทั้งคู่อะแหละเพราะว่าเขาเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาแล้วเนี่ย เจ็ดอย่างงี้ แต่จะมีอีกเยอะ
ปุบปากเลยมึงนั่งเฉยๆเลย สิงหานุวัฒน์
พี่เสด็จพ่อ
และรังสรรค์ เจ้าเป็นพี่น้องกัน แต่กลับไม่รักกัน มาทะเลาะเบาะแว้งกันเอง เก่งมากเหรอลูก
ก็พอตัวพี่ค่ะ
ถ้าเก่งมากเป็นคำสั่งของพ่อ พ่อสั่งให้เจ้าทั้งสองคนมาลองฝีมือให้พ่อดูเดี๋ยวนี้
รับได้เก้าพี่ค่ะ
ถ้าใครแพ้เห็นดีกับพ่อ
จะมาลองฝีมือกันเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
อยู่ด้วยกันไม่รักกัน
ทะเลาะกันแค่สองคน
ไม่ งานนี้แต่งหน้าด้วย สงสัยกลัวพูดไม่ขำเลยมึง ตอนนี้ถึงแล้วม่านมันนาเลเจ้ารอพี่สักครู่หนึ่งเดี๋ยวพี่จะให้คนเนี่ยร้องเรียกดูว่าจะมีใครมาต้อนรับเราหรือเปล่า จัดการ
ร้องเรียกใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่
อ้าว อะไรอ่ะ มีคน อยู่ไหม ออกมารับ คนข้างนอก เรียกแล้วพระเจ้าค่ะ
เรียกแล้ว
เรียกแล้ว
แล้วมีคนออกมาหรือยัง
ยังไม่มีพระเจ้าค่ะ
ยังอีกเหรอวะ ไอ้ดาวประจำเมือง ลองร้องเรียกดูซิว่าจะมีใครออกมาต้อนรับเราหรือไม่ มึงนั่นแหละ เออ
เรียกเร็วสิ
ทำไมมึงเรียกไม่มีใครเปิดเหรอ จริงไหมเนี่ย มึงเรียกยังไงวะ <coughs> เฮ้ย ข้างในอ่ะ มีใครอยู่ไหม ออกมาต้อนรับหน่อยเร็ว ลมพัดตึ้ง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  องค์ท่าน
ว่าไง
เงียบกริบเลยพี่อะ
เท็ด เท็ด มึงเนี่ยเฮี้ยจริงๆ มึงหันมึงนึกว่าหัวกูมาจากญี่ปุ่นไง
อะไรนะ อะไรนะ
ไอเด็กจังไร
องค์ท่าน เรียกเลยพี่ไม่ไหวแล้ว
บอกให้อย่าเล่นจริงจังมึง ลองเรียกดูอีกทีหนึ่ง
ถึงตาพระองค์บ้างแล้วพระเจ้าค่ะ
อยากดูอ่ะ
ใครอยากให้พลเสกทำขอเสียงหน่อยแล้ว
ไอเนี่ยไม่มีอะไรหรอก
ไอ้เต๋ามึงดูถูกกูมากไปแล้ว
เชิญพระเจ้าค่ะ
กูไม่เรียก ไม่เอามึงแหละไป
องค์ไม่เล่นอย่างนั้นเหรอ
เออ
งั้นองค์หญิงไป
เท็ดไม่เอา
ไม่ต้องฉีกมากไปเรียกดู
ได้พระเจ้า
ไม่ต้องฉีก ไอ้นั่น
เอา ข้างในอ่ะมีคนอยู่ไหมออกมาแล้วคนข้างนอกหน่อยเร็ว
ไอ้มีจะผุง ขอเด็ก ขอเด็กนะ มีคนเอาตัวยันลี่มาปาไว้หน้าเมือง
ว่าไง ไอ้เจ้า
เดี๋ยว
ว่าไง
ไปดูก่อน เอ้า เป็นใครเนี่ย
ฮะ
เป็นใคร
เป็นราชทูตต่างเมืองมา
คุณถอยไปเลยเดี๋ยวผมขำคุณ
ทำไมอ่ะ
คุณถอยไปเดี๋ยวผมขำคุณออกไป โอ้โหตลกมึง มาอะไรเนี่ยมาเล่นตลกไหม
ตลกตลก
ทหาร
เอาออกไปกูขำเดี๋ยวขำ ไปก่อนเอาออกไป
แต่เขาเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยว ถอยไปก่อนเดี๋ยวกูกลับ
สวัสดี
สวัสดี
เรามีนามว่าสุวรรณราชา
ครับผม
ต้องการจะมาพบเพื่อนของเรากฤษดาเพื่อนำเครื่องราชบรรณาการมามอบให้กับเพื่อนของเรา
ชื่ออะไร
ใครอ่ะ
ท่านชื่ออะไร
สุวรรณราชา
สุวรรณราชา
ถูกต้อง
มาทำไมเนี่ย
ต้องการนำเครื่องราชบรรณาการมามอบให้กับพระสหายของเรา
ต้องการนำสุไอ้ต้องนำของราชบรรณาการมาทูลถวายเจ้าเรา
ใช่
ชื่ออะไร
สุวรรณราชา
สุวรรณราชา
ต้องการมาพบกับกฤษดา
<laughs> มีธุระอะไรเนี่ย ธุระอะไร
เราต้องการนำ เครื่องราชบรรณาการมามอบให้กับพระสหายเรา
เครื่องราชบรรณาการทูลถวายแต่พระองค์ท่าน ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
กฤษดา เรากฤษดา
กฤษดา
ต้องการจะมาพบสุวรรณราชา
อ๋อ
เพื่อนำเครื่องราชมาทูล
กฤษดาเจ้ากู
มึงถามย้ำทำไมอ่ะ
ก็เราขอโทษเนี่ย
ไปแล้วครับ
ไป เชิญนั่นเข้าไปแต่ว่าเอาหมาผูกไว้ข้างนอกนะ
ไอ้บ้าทหารคู่ไทยเรา
จริงเอ้ย
ไปน้อง
รีบเดินเลยไปเลยเดี๋ยวขำไปรีบไป มึงนี่เฮี้ยจริงๆนะ แม่งมีจับหัวกูด้วย
เอ้า ตัวราชา
กฤษดาเพื่อน
โอ้โห นี่
สบายดีหรือเปล่า
สบายดีมาหาเราทำไมไม่มีใบบอกมาก่อน
เราคิดว่าไม่จำเป็นหรอกสหายแต่ที่เรามาวันนี้น่ะเป็นเพราะว่าเราต้องการจะนำเครื่องราชบรรณาการ มามอบให้กับเพื่อนเพื่อจะเดินสัมพันธไมตรีระหว่างเราทั้งสองคน
จริงแล้วนะไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้ ว่าแต่
คิดซะว่าเป็นน้ำใจจากเราก็แล้วกัน
เครื่องรับบรรณาการของเพื่อนนะมันคืออะไร
เครื่องราชบรรณาการปีนี้เนี่ย จะส่งเป็นของขวัญชิ้นพิเศษเลยทีเดียวหวังว่าเพื่อนคงจะชอบ สิ่งนั้นก็คือ น้องสาวของเราเปลวลีจะขอมอบให้กับเพื่อน
ผู้หญิงอย่างนั้นเหรอคนไหนล่ะ
หม่อมฉันเปลวลีถวายบังคมด้วยเพคะ
เงยหน้าขึ้น โอ้โหแจ่มเลย สวยจนล้นไปคนเอามาจากไหนแม่ สวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้น
ขอการรับประทาน ไม่ได้ไม่ได้
อะไร
โอ้โหความจำโทรศัพท์จะเต็มอยู่แล้ว จำเมมไม่พออยู่แล้ว
ไปอะไรล่ะเพื่อนเขาเอามาให้อ่ะ
ก็มีสองคนก็พอแล้วมีอีกสามคนในบ้านมึงไม่ลุกเป็นไฟเลยไงพงท่าน
เอาจะไม่นับไว้ได้ยังไงมันน่าเกลียด
ให้คนอื่นไป
จะให้ใครล่ะคนอื่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็แสดงตัวของมันเองไง
ใครวะ
ใครจะโอ้โห
ไอ้ชมพู
ถือว่า นั่งแลบลิ้นอยู่นานนะเนี่ย
เกรงใจลูกสาวบ้าง นั่งเถอะ
เอาเปรียวเปล่าเปรียวมีแต่หมา
นั่งเถอะ ไม่ให้รับไว้นะ
หมาตัวผู้มันก็ทำ
สหาย
ฮะ
รู้สึกว่าวันนี้เนี่ย ในเมืองของเพื่อนเนี่ย ผู้คนจะพลุกพล่านเหลือเกินกำลังจะจัดงานใหญ่อะไรกันหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเราขอตัวกลับก่อนได้นะ
อ๋อ เดี๋ยวที่ผู้คนมากมายเพราะว่าเรากำลังจะจัดงานประลองฝีมือขึ้น
งานประลองฝีมือ
ต้องแล้ว
พอดีเลยที่เราเดินทางมานี่ ก็พาทหารมาด้วยทั้งสองคนฝีไม้ลายมือก็ถือว่าเข้าขั้นก็อยากจะร่วมประลองด้วยหวังว่าเพื่อนคงจะไม่ขัดใจเรา
ตามสบายเลยเพื่อนจะให้ใครร่วมประลองล่ะ
นี่เลยต้องเป็นไอ้คนนี้ดาวประจำเมือง
พุทธเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
โชว์ชาวต่างเมืองหน่อยสิวะ
รับได้เก้าพะยะค่ะ
โอ้
อย่าให้เสียชื่อกูนะ
ถ้าอย่างนั้นสิงห์อนุวัฒน์ลูกพ่อ
พระยาเสด็จพ่อ
ประลองกับพ่อดาวประจำเมืองหน่อยสิลูก
รับได้เก้าพะยะค่ะ
ลูกชายเรา
เล็งฟันคอกับฟันขานะไม่ได้เดี๋ยวฟันเอว
อย่าให้ขายหน้าแม่นะลูก
ฟันเอวมันไม่โดน ทำไม
ฝีไม้ลายมือ
เอวมันไวมาก
ลูกชายเราไม่เป็นสองรองใคร
แต่จะไวสู้พระองค์ท่านได้หรือเปล่า
เนี่ยนุวัฒเก่งอยู่แล้ว
เกมลุกดีอยู่แล้ว แต่ลูกกันยังไม่ดีเท่าไหร่
โอ้โหดูเหลี่ยมเขาสิ
เหลี่ยมจัด ใช้ได้
อย่าผลักหัวทหารเรานะ
เก่งมาก
เก่ง
ไม่มีกิฟ
เก่งไหมพี่
ไอคนนี้ไม่เท่าไหร่ไออีกคนนึงนี่ไอดาวลูกไก่ เอาหน่อยเว้ย
ไอ้นี่หน้าเขาเป็นตกขาวเหรอ
ไม่ใช่เขากลัวไม่ฮาเลยแต่งตัวอย่างนี้
คนที่มาด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมีถอดด้วย
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ยมึงจะทำให้เจ้ากูขำเหรอ เฮ้ย หลับตาหลับตาสู้กับมันหลับตา
สุดยอด
เฮ้ย
มึงมีใหม่ๆแบบนี้มากูก็ชื่นใจ
กูนี้ดูไม่ได้เดี๋ยวขำตายเลย กูเกลียดเสียงขำ อะไร
อันต้องบอกคอน
ตายแล้วเป็นนางเงือกเลย
มีใครอีกหรือเปล่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเดี๋ยวดูลูกชายเรา กำลังฝันลูกพ่อ
เก่งมาก
มาลองกับสิงหานวัฒน์เขาหน่อยสิลูก
ระวังตัวนะลูก สู้ๆนะลูกนะ
ลูกชายอ่อนเก่งอยู่แล้ว
ยามว่างยามว่าง เก่งมาก
ก้มแล้วแทงเก่งมากคนนี้
ไอตอนนี้เหลี่ยมจัดมาก
จะไม่มีใครคม
อย่าให้ขายหน้าแม่นะลูก
สู้เขานะลูก
จัดการมัน
ไอ้กลัวชอบคนจัง
โอ้ โอ้โหเบะเป็นรถเบนซ์เลยโอ้โห
มันไม่ได้เด็กแม่
เก่งมากลูก
ไอโรชินี น้อยๆหน่อย ข้าพเจ้าอยากจะรู้ ในสถานที่นี้มีใครต้องการสู้กับลูกชายเราและรังสรรค์อีกหรือไม่วะ
ยังมีข้าอีกคนหนึ่ง
ใครวะ เฮ้ย
เดี๋ยวค่ะ
ไปดูซิว่าใครมา
ให้เขาละครังไหม
ต้องเคาะด้วยเหรอ
โอ้ไอตัวนี้เล่นอยู่แล้วไอตัวนี้จัง
เอาไหนลองเคาะดูซิวะ
หลักการ
อ๋อได้เลย
เราเคาะไม่ได้ช่วงนี้
มึงแค่หนึ่งทีเดียวมันเล่น
โอ้อย่างเดียวใช่ไหม
เราขอเข้าไปประลองฝีมือ
กูยังไม่ได้เปิดประตูเลยมึงคุยกูได้ไง
เราตะโกนจากข้างนอกเข้าไป
ไม่ได้ไม่ได้เราคุยกันเบามาก
ได้ยินเราเปล่า
ไม่ได้ยิน
งั้นเปิดประตู
ไม่ให้เปิด
แล้วกูกลับแล้ว
อย่ากลับดิมาเมืองกูเข้าเมืองกูก่อนดิซื้อผักซื้อปลาบ้านเมืองกูก่อน
นะมึงคุยรู้เรื่องเหรอยังไม่เปิดประตูเลย
เฮ้ย
ผมน่าดู เขาขอเข้าไปประลองฝีมือด้านใน
ปอต่อไป
มาประลองฝีมือ เรานับว่ารัตติการ
รัตติการ
ถูกต้อง
กับประลองฝีมือ
ท่านอมอะไรในปาก
ลิ้น
คายออกสิ
ไม่คายหลายรอบแล้วคายไม่ออก
ถุยก็ได้
ถ้าเป็นใคร รัตติการใช่ไหม
ถูกต้อง
หน้าท่านไปโดนอะไรมา
เราได้รับอุบัติเหตุ
ใครส่งไปให้
ไม่ใช่ส่งจดหมายแบบนั้นคือได้ประสบอุบัติเหตุ
อ๋อ นะถ้าการรับรองฝีมือในเมือง เราต้องเปิดโอกาสให้ท่านได้สู้กับเรา เกิดท่านผ่านลงไปได้ ท่านจะได้มีโอกาสเข้ามาสู่ภายในเมือง
ท่านพูดจริงหรือเปล่าท่านจะเข้าไปในเมืองได้ยังไงเล่า
ถ้าเกิดท่านพร้อมแล้วท่านต้องผ่านลงไปให้ได้
ตกลงเดี๋ยวเราจะผ่านท่านไปให้ได้
สู้สู้ ถ้าผ่านลงไปได้เยี่ยมยุทธสู้
มีแค่นี้ใช่ไหม ขอบใจ
ดาบใครอ่ะ ได้เหยียบนะนะฮะ ขอเดินทางพระเจ้าข้าพระองค์เถิด
ไม่เล่นใช่ไหม
โอ้เธอมีคนซื้อวันละเกิดมาคุ้มแล้วผมไม่รู้ไม่ถูกอ่ะ
อะไรนะ
มีคนซื้อวันละเกิดมาคุ้มแล้วไม่รู้ด้วย
มีคนชื่อรัติการ มาขอประลองฝีมือด้วย
เปิด
ฮะ
เปิดก่อน ใช่พระเจ้าค่ะ
ใช่พะยะค่ะ มันอยู่ที่ไหน
มันเข้ามาแล้ว
อะไรนะ
มันเข้ามาแล้ว
มันเข้ามาแล้ว
ใช่
มันผ่านมึงมาได้
มันผ่านมาแล้ว
โอ้สุดยอดฝีมือมันต้องไม่เบา
ไม่เบาไม่เบาคุณนี่ไม่เบาเลย3 โล
ฮะ
ไม่เบาเลย3 โล
ฝีมือไม่เบา
น้ำหนักดาบมา3 โลของท่าน
น้ำหนักดาบ3 โล
ใช่เลย
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
ผมไปท่องมาเลย ที่บ้านเนี่ยปั๊ม
อะไรของมันวะ
นี่คือพูดนะหลังบ้านผมนี่ปลูกมะม่วงด้วย
หลังบ้านใคร
หลังบ้านผมอ่ะ
หลังบ้านมึง
ก็ผม
ทำไม
ปลูกมะม่วงมะม่วงน้ำหอม
หลังบ้านมึงปลูกมะม่วง
มะม่วงน้ำหอมแถมยังมีแบบว่าพวกผักชีต้นหอมเลยก็ปลูกด้วย
กูไม่ได้อยากรู้เกี่ยวกับมึงอยากรู้เกี่ยวกับมัน
โอ้ก็ไม่บอกเนี่ยปั๊มน้ำแตกเนี่ยเดี๋ยวบอกเขาจะทำให้เลย น่าห่วง แต่จะมีต้นกงต้นกล้วยปลูกได้เพิ่มมา
กูต้องรู้ประวัติบ้านมึงไหมเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวไม่เชื่อในบ้านของฉันมีตุ๊กแก4 ตัวเลย
เดี๋ยวกูค่อยคุยกับมึงเรื่องบ้านมึงเดี๋ยวกูคุยทางนี้ก่อน
แกแล้วมีนกพิราบเกาะหลังคาด้วย
นรังสรรค์ลูกพ่อ มาลองกับเจ้าหนุ่มแปลกหน้าเขาหน่อยสิลูก
ไม่ใช่เราเลย
อย่าไปตามมันลูก
เราพูดตามนะ ไม่ได้นะ
ขอพระทัยมากพี่ค่ะ
ถ้าพูด
มึงถอยไปเนี่ยลูกชายกูถอยไปโดน
เต็มที่เลย
ตอนนี้พลองฝีมือ ระวังพ่อ
ลูกชายเราในแผ่นดินนี้ไม่มีใครสู้ลูกชายเราได้ แต่ไอ้หนุ่มแปลกหน้าคนนี้มันเป็นใคร มันกล้าเข้ามา
ฝีมือ
บอกแล้วคุณเก่ง
ก็บอกขออภัยด้วยพี่ข้าราชบุตร
เฮ้ย ฝีมือดีนี่หว่า มึงนามใดวะ
กระหม่อมนามรัตติการพี่ค่ะ
ไอ้รัตติการ ตำแหน่งภายในวังหลวงมีมากมาย ถ้ากูอยากจะให้มึง ทำงานในแผ่นดินของกู กูอยากจะรู้มึงอยากได้ตำแหน่งใดเป็นพิเศษหรือไม่วะ
กระหม่อมฉันรัตติการไม่ต้องการอะไรมากกระหม่อมฉันอยากเป็นเจ้า
โอ้โหลิเกตกใจกันกระเทือนมายังพวกพิพาทเฮ้ยมึงเล่นเก่าก็ได้มึงยืนมาละบ้าให้เมา
เมาแล้วเลอะเทอะนี่แก เดี๋ยวตีเดี๋ยวไม่ตี
เฮ้ย มันอยากเป็นเจ้า
เฮ้ยรัตติการต้องการเป็นเจ้าเหรอ
ใช่
ถ้าเราทำการเป็นเจ้าเราแค่อยากจะรู้ว่าท่านน่ะอั้นเท่าไหร่
ไม่ใช่เจ้ามือแบบนั้นกระหม่อมขออภัยด้วยพี่ค่ะ
ไม่เป็นไร ไอ้รัตติการ คำพูดคำจาของมึงกูจะไม่เก็บมาใส่ใจ เพราะมึงน่ะคงจะเป็นคนบ้านนอก แต่ถ้ามึงจะทำงานในแผ่นดินของกูต้องรู้จักบุคคลสำคัญภายในวังซะก่อน ซ้ายมือของกู สิงห์อนุวัฒน์ ลูกชายที่เกิดกับศิโรชินี ส่วนผู้ชาย ที่มึงชนะเมื่อสักครู่นั่นคือนรังสรรค์ ลูกชายของเราที่เกิดกับนันทยามเหสีทำความเคารพซะ
เอาแล้วครับ หลังจากห่างหายกันไปหลายปีครับพี่น้อง
ไอ้รัติการมึงเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร